อู้ ไข่มุกโมจิบ้านนี้ วันนี้เราก็จะมาทำไข่มุกกันใช่ไหมใช่ไหมยายหม่อน นี่นะคะก็เป็นไข่มุก ดี ไอ วาย ของ Bear House นะคะ ซึ่งเราจะมาปั้นเอง มา ก็แกะกันเลยดีกว่า อย่าเสียเวลา แกะออกมาแล้ว ข้างในมันก็จะเป็นแบบสีขาวๆเป็นเหมือนแป้งนะ อย่างนี้นี่เอง
นี่
อย่างแรกนะคะ เราก็จะเทแป้งลงไปก่อนเลย
ใช่
เทลงไปให้หมดเลยนะคะ
หมดเลย ก็จะมีแป้งมาให้นะคะ
หลัง ใช่ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ
แค่นี้นะคะ
แค่นี้เลย
แต่ถ้าสมมุติว่าแป้งมันยังแข็งนะคะ เขาก็บอกว่าให้ใส่เติมน้ำไปทีละนิด แต่อย่าเยอะนะคะ
อันนี้เทนิดไหมหรือว่าเริ่มเลย
หมดเลยค่ะอันนี้หมดเลยครั้งแรกหนึ่งร้อยมิลลิลิตรโอเค
โอเค นี่
นี่ โอเค หลังจากนั้นก็ใช้มือนวด
เออเอาใส่ถุงมือไหม
ล้างมือหรือยัง ไปล้างมือก่อน
เอาไปล้างมือก่อนนะ
จะช่วยแล้วจะช่วย
หลังจากนั้นนะคะ เราก็นวดแป้งให้มันเข้ากันเลย
ยังหมอนนวดด้วยใช่ไหมคะ
นี่
เป็นยังไงบ้าง นิ่มไหม
นี่
นิ่มหมอ ขอดูมือหน่อย ไหนขอดูมือหน่อยสิ
หรือว่าเราต้องใส่น้ำอีกแน่เลยครับ
เดี๋ยวนวดไปก่อน นวดไปก่อนนะ
ครับ
เป็นไง ยังได้ไหมสุดท้าย ได้ไหม บัวคิดว่าเพิ่มน้ำอีกหน่อยไหม
หนูว่าคงเพิ่มอีกนะ
โอเค อีกสักฝาหนึ่ง
แต่ใส่
นิดนึง
นิดๆฝาหนึ่งเหรอ
ทีละนิดใช่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใส่เยอะเกินพังเลย ก็คือต้มไม่ได้ บัวระวังนะ อ่า
อ่าขยำเลย นี่ค่ะแล้วก็นวดแป้งจนเข้ากันแล้วอยากบอกว่าเนื้อแป้งคือแบบยืดมากยืดไม่พอนะคะ คือเนื้อมันละเอียดมาก แบบละเอียดมากเหมือนแป้งโดนะทุกคนเนื้อสัมผัสเดียวกันเลยแล้วเราก็จะมาปั้นกันนะคะทุกคนเยายหมอนพี่ว่ามีไอเดียละเราไม่ต้องปั้นดีไหมแต่เราทำให้ลูกมันใหญ่ขนาดนี้เลย
ไม่ขนาด เอาขนาดนี้ เอาขนาดนี้เลยเอาแล้ว
เออเล็กๆก็เล็กๆมางั้นเรามาทำลูกเล็กๆกันนะคะ นี่ ปั้นรูปวงกลมมันน่าเบื่อแล้วปั้นเป็นรูปหัวใจดีกว่าน่ารักดี
เอ๊ะ เอาวงกลม
ไม่
เฮ้
มาต่อไปนะคะบัว
เอาหมอนหมอนปั้นเลยหมอนปั้น
จะปั้นเป็นรูปมังกร
เป็นรูปมังกร
รูปมังกรเลยขอดู
แน่ใจเหรอออกมาเป็นมังกร
แน่ใจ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 เป็นมังกรขอดูนะ
รูปมังกรเดียวใหญ่ มาก
ใหญ่มากเลยเหรอ นี่ทำไมมันตัวแค่นี้เองใหญ่มากอะขี้โม้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างใหญ่เกินไม่ได้ไงเดี๋ยวมันแบบเปลืองทรัพยากร
ไหนของหมอนทำอะไรวงกลมอีกแล้วเหรอคะ ขอดูหน่อยสิอ๋อโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออ
มังกรโอ้ my god เหมือนจริงมาก
เดี๋ยวรอดูตอนต้มนะคะ อาจจะเหมือนกันนี่ เพิ่มให้อีก
ไม่ต้องเพิ่มแล้วเปลืองเปลืองเปลืองแค่นี้พอมังกร
อ่ะเรามาปั้นกัน
เราเป็นแบบปั้นเหมือนไมโลคิวเป็นไข่มุกแบบสามสามเหลี่ยมเอ้ยสี่เหลี่ยม
เหลี่ยมเหลี่ยม สี่เหลี่ยม
ปั้นแบบไมโลคิว
เหมือนจากได้แบบไหน
เอาปนี่
เอาโบนี่เลย
เออ อันนี้ก็คล้ายๆโพนี่อยู่นะแต่เป็นแบบมีปีก
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นเปกัสซัสเปกัสซัส
เอาปนี่
อันนี้แบบไมโลคิว สามเหลี่ยม เอ้ยสี่เหลี่ยมโอ๊ยเป็นอะไรกับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วก็โพนี่เหรอ
สี่เหลี่ยม
ได้เลยพี่บัวทำให้ตัวหนึ่งเราก็จะปั้นลำตัวก่อนเลยนะคะอย่างแรกหูอันนี้คืออยากบอกว่าพี่บัวเรียนแบบศิลปะมาเลย
เพื่อมาปั้นชาไข่มุก
เพื่อมาปั้น จริงพี่บัวเลือกเรียนสายศิลป์สายอาร์ต
เพื่อปั้นไข่มุก
ไอ จี ซี เอส ซี มา อันนี้คือลำตัวของเป็นช่วงช่วงตัวของม้าค่ะคอมันจะไม่ค่อยยาวมันจะเป็นอยู่อย่างนี้เดี๋ยวต่อไปว่าขานะขาใส่ขาให้มันหน่อยหม่อน
ขอขายาวๆหน่อยหมอน โพนี่แทนแท
เหมือนม้า อ๋อเดี๋ยวเขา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 
น <laughs>
มีเขาด้วยมีเขาด้วย
เป็นไงสวยไหมโพนี่เหมือนไหมเหมือนไหมคะเออ
อาใส่เลยอันนี้นะคะโพนี่
ลวกออกมาเสร็จเป็นกิ้งก่า
ไม่ใช่
ไม่ได้
เฮ้ย
วันนี้
เออ
เราลองทำเป็นรูป
แล้วนี่อะไรตัวเนี้ยเห็นมีหนอกหลังด้วยมังกร
<laughs> คอดา
เห็นมีหนอกหลัง
เออ
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น ท่าอะไรอะท่ามังกรโดนลวก
อยากรู้ว่าถ้าเราปั้นเป็นรูปนี้มันจะเป็นให้เราไหม
งูเหรอ
ไม่ใช่
จี้
ถูกต้อง
อะไรท่าบอล
จี้
ยี่
อุนจิ
อุนจิ
จี้
ตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังปั้นอย่างเมามันโอ้โห
อืม
เรามาดูกันสำรวจกันว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะที่ปั้นแล้วอ่ะโอ้อันนี้เป็นดาวนะทุกคนมีวงกลมฮะอันนี้คืออะไร
ส้นเท้าค่ะ
ส้นเท้าค่ะอันนี้ให้น้องยายหม่อนนะคะหลังจากนี้เราก็ไปต้มน้ำกันดีกว่าไหมทุกคน
ไม่เอาจมน้ำ
อ้าวเราก็ต้องเอาวันนี้ไปต้มให้มันสุกสิคะเพื่อที่จะกินกับชาไข่มุกนี่แม่ชงกินก่อนแล้วเนี่ยหนึ่งแก้วเนี่ยเห็นไหม
พี่โบก็สั่งมากินหนึ่งแก้วเนี่ยเห็นไหม
เออ ใช่พี่บัวก็สั่งมากินหนึ่งแก้วของเจ้าเนี้ยที่พี่บัวสั่งประจำนะ
ล็อกแอนด์เบบี้
เป็นไงคะแป้งเหนียวไหมคะ
ไม่เหนียวเลยค่ะดีมาก
ไม่ค่อยเหนียวแล้วหรอเมื่อกี้ยังเหนียวอยู่นะ
โอ้โอ้อาจี้อาจี้
อะ อะไรนะ
จี้
ไหนอะ
จี้
เฮ้ยจริงเหรอมันคืออุนจิ มันกินยังไง มันกินยังไง มอน <laughs> ไม่สนใจเลย นี่ระวังร้อนนะคะอ้าวหมอนมาแล้วนะคะทุกคนเราจะใส่กันเลยนะคะ
เบาๆนะ
อันนี้
ดูอันนี้ก่อนได้ไหม
ทุกคนวิ่งหมดเลย
ทุกคนวงแตก
นี่คือต้นอันนี้อันนี้คือแบบเท้าเท้าเท้าลงไปก่อนเพราะเรากลัวเล็บเท้าหลุด
หนึ่งสองสาม
อ่าอุนจีน้องอุนจีนะคะ
โอ เค อีกอันหนึ่งอุนจิอีกอันหนึ่ง
อุนจีมีสองอันโอเค
โอเคต่อไปมือมือมือ
อ่า
ต่อไปมังกรพี่บัว
อุ้ยมันเลยอุ้ยมันเลย มังกรแต่ว่ามันเป็นมังกรคอมโมโด
มังกรคอมโมโด
เนี่ย
หรือว่าหรือว่ามังกรคอมโมโดจะมีอีกชื่อหนึ่งนะทุกคนอันนี้วิชาการนะหรือว่าเฮียสุมาตรา
แรงมาก
ไม่ยอม
นั่นเอง
เครียดมาก
ละเกิดมาคน
ไม่น่ายักษ์อ่ะทำไมลงอ่ะ
บัวมังกร มันขาขาดนะ
เอา ใส่ไม่เป็นไร
มานะคะจะช่วยน้องใส่กันอันนี้ก็เป็นวงกลมๆน้องวงกลมแล้วก็แบบใส่เลย
ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งใส่อันใหญ่ๆก่อนมันสุกช้ากว่า
ไป
เอาใหญ่ๆนะ
อ่าอูนจิ
ใส่
โอ้ย
แล้วก็เราก็ใส่ดาว อุ้ยแล้วก็มีอันนี้
จานบิน
อันนี้นะคะของยายหม่อน
นางไม่ยอมให้เราปั้นใหม่นะคะ
อันนี้ อันนี้จานบิน
บอก
อ่ะ
ใส่นี่ ใส่นี่
แล้วเราก็ใส่อันนี้ตัวที่บัวปั้นเป็นเอ่อ
โพนี่เหรอมาโพนี่
โหนี่เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมคนดูออกว่ะเออคนดูออกว่ะ
โพนี่ ดูออกยังไงก่อน
ไม่ผมเดา
สภาพ
ตอนแรกก็ดูไม่ออกหรอกพี่ว่าปั้นนี่มันติดหมดเลยนะ
ใจเหมือนด้วยอ่ะ
อ๋ออายายหม่อนช่วยอันอันอันเล็กๆอะลูกระวังหม้อร้อนนะคะ
แมง
แมง เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน เอ้า ระวังนะ โอ้ย ทาดา
เอาไปเลยน้อง ยิ้มขา
แล้วก็อันนี้นะ
ชัดฟิว มอนน่าเกลียดมากลูกตอนนี้เป็นไงมั่งเรามาดูซิว่าเป็นยังไงมั่ง
เดี๋ยวนะเนยเปิดให้นะ
หนึ่งสองสาม
อืดเลย
โอ้โห
อืดเต็มหม้อเลย
โอ้อุนจิก็ลอยส้มเท้าก็ลอยดาวอุ้ยดาวอยู่นั่นหัวใจอยู่นี่โอ้โหสุกแล้วมั้งคะทุกคน
อันนี้เหมือนฟันเลยอ่ะเหมือนเหมือนอันนี้เหมือนฟันกรามเลยอ่ะ
หรือว่าต้องให้มัน เออใช่ใช่เหมือนฟันกรามที่แบบถูกถอนออกมานะคะหรือว่าต้องให้มันสุกใสกว่านี้ไหมคะ ยังไงดี
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกแล้วเหรอคะเออเต้นแบบเบาหวิวเต้นแบบพี่เบาหวิว อ่ะเต้นแบบพี่เบาหวิวอ่ะ อามอนอย่ายอม
หนึ่งสองสาม
<laughs> ยอมไหม ไม่ยอม ยอมไหมยอมไหม น่าจะได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักนะคะใส่ภาชนะนี้ ใส่ถ้วยแก้วกันก่อนโอ้โหอันนี้ชัดมากอะไรคะมอน
ดาว
เท้าอุ้ยเท้าน่ารักอะตะมุตะมิวันหลังเราต้องปั้นเป็นสีเนื้อค่ะนั่นเอง
ใช่ต้องใส่สีผสมอาหารนิดนึง
เราเราเออใช่ใช่เราเราสามารถทำได้นะวันหลังนะวันหลังเจอกัน
ไม่เจอ
ไม่อยากเจอแล้วเหรอคะ กินอะไรนั่นน่ะ
กินเนนี่
ไหนอ่ะอุ้ยสวยสวยสวยทุกคนสวยใส่เป็นแก้วเลยอือหือสวยมากส่วนอันนี้นะคะโอ้โห
ของน้องเยมอน
ของน้องเยมอนเป็นแบบแผ่นวงกลมอันใหญ่มากของเยมอน
ไข่มุกประจำหมู่บ้านเพราะกินอันเดียวอิ่มทั้งหมู่บ้าน
คือไม่ต้องใช้ฝาปิดเลยนะคะใช้อันนี้แทน
เพราะมันใหญ่เวอร์
โหเสร็จแล้วนะคะเราก็เทน้ำเชื่อมลงไปสักหน่อยนะคะตามสูตรที่เขาบอกมาในกล่องนะคะ
เขาบอกไว้ในกล่องนะคะ
โอเค
นี่ นิดเดียวพอเพราะเราไม่ค่อยทานหวานเนื้อนะคะเนื้อใสมากเหมือนเงาะลอยแก้วเลยเดี๋ยวเราจะมาชิมกันให้มันคลายร้อนสักหน่อยก่อนสุกเรียบร้อยเราก็เตรียมของที่จะชงชาไข่มุกกันแล้วนะคะตอนนี้ก็กินมัดเมโล่รอใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
มัดเมโล่ใหญ่มากไหนขอดูหน่อยโอ้โหใหญ่มาก
ซึ่งเราก็จะกินกับชาเอ่อที่ซื้อมาจากเซเว่นนะคะก็คือชานมไข่มุกเป็นชานมไต้หวันค่ะทุกคน
ได้ค่ะ
ข้างใน ข้างในมันก็จะเป็นซองซึ่งขอบอกว่าอร่อยมากแล้วก็แกะเลยดีกว่าเทลงไปให้หมดเลย อุ้ย หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำไปให้ถึงหนึ่งร้อยนะคะอุ้ยโทษที หลังจากนั้นนะคะเราก็คนให้มันละลายไปเลยค่ะ อันนี้ใครจะกินแบบร้อนก็ได้นะคะหรือไม่ก็แบบเออเย็นก็ได้กินได้หมดทั้งสองแบบเลย มานะคะเราก็จะมาจัดแก้วกันเลยอย่างแรกนะคะเราก็ใส่น้ำแข็งก่อนเลย แล้วเราก็ใส่น้ำไปเลยค่ะ นี่นะคะก็คือชานมไข่มุกของพวกเราค่ะเรามาชิมกันเลยดีกว่า ไข่มุกน่าจะก้อนใหญ่เกินไป
ยายยาย
มันติดล้อ
มันติดอยู่ข้างในอะเอาไม่เอา
เห็นไหม เออ อร่อยไหมเรากินชาด้วยกินชาด้วย
บทเรียนนะคะ
อยากกินด้วย
ปั้นให้เล็กกว่านี้
อยากกินด้วย
เดี๋ยวหมอนชิมด้วยหมอนชิมเนี่ยนี่เลยอ่ะชิม อืมอืม
ติดอะไรอะหมอน
ติดน้ำแกง
ติดอะไรอะ
ติดน้ำแข็ง
ไม่ใช่น้ำแข็งนะที่ว่าว่า ที่ว่าไม่ใช่น้ำแข็งได้ไหม
นั่นไง
นี่ไข่มุกไข่มุกก้อนใหญ่กว่าหลอดอีกอะคิดดู
ติดอะไร อ่ะหมอนชิมหมอนชิมไข่มุกหนึ่งสองช่ำ อืมเป็นไงคะ
อย่าอย่าอย่า
พูดสิรีวิวสิ
ไม่อย่าอย่าอย่า
อร่อยไหมเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อร่อยบอกกล้องเลยอร่อยพูดสิอร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อ่ะชิมน้ำก่อนชิมน้ำชิมน้ำบ้างน้ำน้ำ
แต่ยังหมดดูชอบนะคะทุกคน
อืมน้ำมันอร่อยไหมคะ เยี่ยมไหม โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
แก
กด
ไว้
กด
ได้
ให้กับช่อง
ให้
เอาไว้ต้นแก้ว
เอ๊
เยมอนชวนเที่ยวเย้ไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
อะไรเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ จุ๊บใหม่ดิ
จุ๊บใหม่